เก็บต่อเลยค่ะ ตรงนี้ขายาวอยู่ค่ะ ก็เด็ดเอานะคะ เพราะว่าเขาเปาะ นี่จ้า ให้หน่อย สวยสวยตรงนี้ สวยมาก เด็ด นี่จ้า ขานะ ขาจะยาวไปไหน นี่ค่ะข้างทางเลย นี่ค่ะ ขายาวอยู่ค่ะ นี่ดอกนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เด็ดเอา เหลืองอลามเลยค่ะ คิดว่าหมดแล้วนะ ก็ยังพอได้อยู่ค่ะ นี่ไงคะ นี่ไงคะเพื่อนๆ เราจุๆนะคะ ร้องดังไม่ได้ค่ะ มาคนเดียว โอ้อีกกอหนึ่งค่ะ อีกกอหนึ่ง อีกกอหนึ่ง กอหนึ่ง นี่ไง นี่ไง อุ้ยสุด มองยากอยู่เจ็บตาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่ คือ สีนะคะ สี อันนี้โตอยู่ มาหน่อย นี่ค่ะ เหมือนจะเห็น นี่ไง นี่ไง เห็นเลยค่ะ เห็นเลย เพื่อน เพื่อนๆคะ เยอะอยู่ค่ะ นู้นนี่ค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ มาดูเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ จะมืดแล้ว นะแก้วตา เพื่อนด้วยนะ เก็บทีไรถ่ายทีไรออกนอกทุกทีเลย ไม่รู้ถ่ายให้เพื่อนดูหญ้าตลอด <laughs> เป็นหมู่เป็นเหล่าอยู่ค่ะ อุ้ย มือไม้ โดนหน่อยหักเลย เดี๋ยวนี้จะเลยไปดู ใบแมงลักนะคะ แกงหอมหอม อุ้ยเจอตรงนี้อีกเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูน่าจะเป็นขี้หมูขี้กวางน้อยอะค่ะ เขาก็มากินเห็ดค่ะ เขารู้ว่าตรงนี้มีเห็ดนี่ไง เด็ดค่ะนี่ เด็ดเลย ตรงนี้ก็มีใกล้ๆกันเนี่ยค่ะโอ้โหนี่ไง ตรงนี้ไม่เคยเดินขึ้นมาเนี่ยดูสิ เก็บเลย นี่จ้า โอ้ย มีอีกค่ะ มีอีก มีอีก นี่ไง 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 ค่ะ หลายดอกเลย เก็บเลยจ้า มีตรงนี้ด้วยนี่ กลางสองอุ้ย มันเกือบใกล้แก่แล้วอะ นี่ค่ะ นี่ด้วย ไปเลย มีอีกอย่างงามเลยค่ะนี่ นี่ เห็ดนี่เปราะค่ะ นี่ มีอีกไหมแล้ว เพื่อนๆค่ะ แค่นี้ก็ดีต่อใจ นี่จ้า นี่ไง แค่นี้ก็ดีใจเกิน นี่ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ดูนะคะ เห็ดของเรา เก็บค่ะเก็บ นี่จ้า ที่เราอยู่เนี่ย เขตนี้มันก็แค่มีพอเก็บกินนะคะ เห็ดพวกนี้นี่มันเปราะค่ะ เราไม่ได้มีเยอะ เราก็มีประมาณนี้ทุกปีเลย มีปีเดียวแล้วค่ะ ที่เราเคยมาแล้วมันเยอะ มานี่ก็คนเข้าบ่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นตู้กับข้าวของคนแถวนี้อะค่ะ นี่จ้ะ ตู้กับข้าวของคนแถวนี้ เพื่อนมาดูเราเห็นเห็ดมันหลบต้นอันนี้อยู่ <laughs> ใหญ่มาก ตั้งแต่มาเพิ่งเจอนี้แหละค่ะ <laughs> ใหญ่ๆ เขาเริ่มแก่แล้วอะค่ะ อันนี้โอเค โอเคไหม โอเคอยู่ นี่จ้า ใหญ่เลย ดูอีก นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้ย เจอนะ แบบนี้ก็ชื่นใจเลยนี่ อร่อยค่ะแบบนี้ นี่อีกค่ะ เพื่อนสังเกตนะ เขาหลบความเย็นนะคะ อยู่ใต้ก้านสน นี่จ้ะ เก็บตรงนี้เลย เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆสิ นี่ไง นี่อีกจ้า นี่จ้า นานๆจะเจอแบบนี้สักทีนึง เพื่อนนี่ค่ะ กอนี้เยอะอยู่นะ ดูติ กอนี้เยอะค่ะ เด็ดเลย น้ำหนาววันนี้ไม่มีใครมา เก็บเห็ดเลยค่ะ แต่อาจจะมีก็ได้ แต่ว่าเรามาไม่เจอเขา